คันนี้เป็นเครื่อง KTM นะครับที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูวิดีโอแจกทรงได้
หัวฉีดเป็นพันเพ
1,000 ซีซีเลย
สวัสดีครับวันนี้แฟนเพจวงล้อตองสัญจร มาอยู่ที่โรงกลึงน้ำมาโนชเซอร์วิส
วันนี้เราจะทำอะไรกันครับ ต่อจาก
วันนี้ผม
EP ที่แล้ว
จะมาต่อจาก EP ที่แล้วจะมาติดเครื่องนี่ครับก็กำลังเตรียมเติมน้ำมันปั๊มติ๊กอะไรอยู่ครับ คันนี้เป็นเครื่อง KTM นะครับที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูวิดีโอแจกทรงได้
หัวฉีดเป็นพันเพ่
1,000 ซีซีเลย
1,000 ซีซี แรงดันอยู่60 ปอนด์
เอาประมาณ4 บาร์
4 บาร์นิด
นี่นะ
ครับนี่ครับ
น้องๆเห็น2แล้วไม่ใช่3นะอันนี้มันเป็น2แล้ว 4 6 8 10 นะฮะ
2และ 4เลย ครับ ครับ นี่เป็นน้ำมัน E85 นะครับ
แล้ววันนี้อาจารย์มอสจะทำอะไร
วันนี้มาติดเครื่องพี่
เองจะจูนใช่ไหม
ใช่
ลุงเอ็กก็ขอถือโอกาสเป็นคนถือกล้องให้แล้วกันนะ
โอเค
โอเค
นี่จูนเลยครับ
คันนี้ก็ใช้กล่องอะไรเนี่ยมอส
ของ แบรนด์น้ำมาโนดครับ
อือฮึ
ตัวใหม่
โอเค
นี่เลย เรือนนี้ระดับ
เอาคอมพิวเตอร์มาด้วยครับเจม ระดับอะไร
ถ้าไปถามเบิกนี่มี 30,000นะพี่
ใช่ ขนาด50 มิลเลยนะเนี่ย
ใช่ ครับเพราะว่าไปซื้อมือสองมาก็10,000 กว่าบาทแล้วเกือบ
ครับ
20,000
โอ้ นี่เลยว่า ใหม่แบบนี่เบิกใหม่เลยไหมเนี่ยนะ
เบิกใหม่ครับเหมือนใหม่เลย
เดี๋ยวน้ามาเดี๋ยวเราต้องถามน้าหน่อย
Okay.
อ๋อนี่ modify ใหม่
ไปทำยังไง
อ๋อทำให้มันใหม่
ขาวอย่างนี้ครับ
ยิงทรายน้ำ
ยิงใส่น้ำอ๋อ โปรเจกต์นี้นะบอกว่าเป็นโปรเจกต์ของทางฟิลิปปินส์นะฮะเป็นของค่ายฟิลิปปินส์นะที่สั่งจ้างมานะ
ละลายซับเลยครับ ครับ
ปิดปั๊มติ๊กก่อนดีไหมเดี๋ยวแบตมันจะเบิด
แล้วปิดตรงไหนครับ
โอเคนี่เขาปิดให้แล้ว โอเค
นี่นะครับมาเลยนะครับอันนี้เป็น
เดี๋ยววันนี้จานมอสก็จะเสกให้
Windows ตัวใหม่นะครับก็จะมี ลายเส้น
อะไร
นี่
อันนั้นเขาเริ่มทำจอตกใช่ไหมนะ
อันนี้คือ เป็นอันนี้พี่
เป็นไร
แบ่งตารางจูน
แบ่งตารางจูน
โซนนี้ก็โซนบิดสุดเนี่ยครับ
อ๋อ
แบ่งเป็นโซนเป็นโซนไป
อันนั้นเป็นโซน TPS นั่นเป็นโซนวัดรอบ
มันก็จะจูนง่ายหน่อย
ก็สำหรับ EP นี้นะครับน้องๆที่แบบว่าสนใจนะครับเรื่องของการจูนเทคนิคการจูนก็ดูวิดีโอนี้แชร์วิดีโอนี้ไปด้วยเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เสียบสายจูนแล้ว
เสียบสายจูนแล้วครับ
เชื่อมต่อโปรแกรม
อันนี้เดี๋ยวรอเครื่องคอมติดก่อนครับ
<laughs> ตอนนี้ยังนี่อยู่ครับยังโหลดอยู่เลยฮะ
รอ เพิ่มผมเอาคอมวางไว้ข้างล่างครับเนื่องจากรถค่อนข้าง เครื่องรุนแรงครับ
น่าจะดังน่าจะดัง
อันนี้ก็ต้องห้อยไปทางนี้
เออว่ะ ลุงเวกก็น่าจะขออยู่หัวรถเดียวพอดูท่อกันนะดูท่อเสียจาก
โอ้
อ้วนอเงินก่อนนะครับ ท่อนี้ก็เรียกว่าท่อบ้างลำควายนะครับดูลำตัวครับ คือถ้าเอาขาแบบเด็กๆหรือขาผู้หญิงมานี่บอกเลยว่าเล็กกว่าแน่นอน
แบตเตอรี่หมดครับ แบตเตอรี่โล
จิริโล
นี่นะครับ ลูกเป็นขนาด96มิลนะครับระยะชักใครที่ถ่ายไว้แล้วในวิดีโอไปเดี๋ยวเราจะมาเฉลยนะครับ
Okay.
ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนจะทำการจูนนะครับก็ต้องเชื่อมต่อโปรแกรมให้ได้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ
ลบเลย
ก็
ต้องชาร์จแบตก่อนนะครับตอนนี้
คันนี้นะโนดบอกว่าเพิ่งเสร็จนะครับช่องแฟนเพจเอสตองเราก็เป็นช่องแรกนะที่ได้มีโอกาสมาถ่ายทำนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะมาโนดด้วยนะครับ ในปีนี้นะครับทางร้อยตองก็ยังคงนะครับสนับสนุนแล้วก็ดูแลนะครับล้อที่ใช้ในการแข่งขันให้กับทางทีมงานน้ำมาโนดเซอร์วิสนะครับ ก็
เอาเลยไหมพี่เอาเลยไหม
เอาเลยครับ
ทำไมคันเร่ง
อันดับแรกใช่ไหม
ไม่ไปร้อยงั้น
สตาร์ทมือเหรอครับ
<coughs> สตาร์ทมือเว้ย
กดสตาร์ทมือเหรอครับ
สวิตช์อยู่ไหนอะนะ
เดี๋ยว รอแบตนะครับมีไดสตาร์ทด้วยครับไดสตาร์ทเลย
อ๋ออันนี้ไม่ต้องดึงล้อนะครับ
มีสตาร์ทมือด้วย
นี่ใช้ง่ายกว่าใคร
อุ้ยไดลูกนิดเดียวเองอะ
โอ้
เล็กกว่าไดบอสอีกอะ
ทีเพสทำไมเป็นอย่างเงี้ยครับ
TPS ขึ้น100
ใช่ครับ
เอาเฮ้ยใส่ TPS กลับเส้น
กลับทาง
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวแก้สาย TPS ก่อนนะฮะ
โอเคครับ
มันถึงเร่งไม่ได้
เราต้องดูอย่างนี้นะครับ
นี่นะฮะ ต้องทำไงก่อนฮะ
ต้องเช็ค อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ
โอ้โหแบต ไดสตาร์ทนิดเดียวนั่นลูกแบตที่น้าจะมาสตาร์ทเหรอครับนะ อ๋อไม่ใช่นะ ก็สำหรับน้องๆที่จูนรถนะครับก็เนี่ยฝากนะครับสำหรับเทคนิคนะครับอย่างแรกเชื่อมต่อโปรแกรมแล้วก็ดูเรื่องของ
GPS
TPS ด้วย ฮะ เอาไปติดข้างในใช่ไหมนะเพราะเสียงน่าจะดังฮะ
Okay.
ก็นี่นะทำการสลับสาย TPS แล้วนะครับ
ไปหาขวดน้ำมากรอกน้ำไว้สักสองขวดไป
เดี๋ยวเสียบกัน นี่เลยครับนี่เลยครับ
นี่นะฮะ
ปิดฝาครอบเลยบน
ไม่เร่งต้องเป็น 0% นะครับเร่งต้องเป็น100นะครับ
เดี๋ยวจะ หัวปลั๊กอันนี้หายากนะครับเนี่ย มีไหมครับ
มีเป็นร้อย
อยากได้ครับ
เป็นร้อยด้วย <laughs> เป็นไงรู้จักน้าน้อยไป
เพราะมันหายากนี่แหละ
ครับหายาก
เลยต้องซื้อที่เป็นร้อยแล้วนะ
ก็ของ 110ไปอัดใส่
โอเคตั้งตารางให้นะก่อนแล้วเดี๋ยวไปติดข้างในตอนนี้
ครับ ใช่
ถ้าน้องๆดูนะ TPS เนี่ยยังวิ่ง0101นะพี่มอสชี้ดูหน่อยดิ
นี่ครับตรงนี้ครับ
แสดงว่า TPS ยังลอยอยู่นะ
ใช่ครับ
โอเค ฉะนั้นเราก็ต้องก่อนจูนก็ต้องทำการตั้ง
นี่ครับมันก็จะขึ้นไฟขึ้นไป
TPS ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ตั้ง TPS นะครับ
Okay.
เพื่อให้มันติดง่ายนะครับแล้วก็เดินเบาอยู่นะครับ ให้มึงดูดมาทั้งหมดก่อนดีกว่า
อันนี้ ดูดมาทั้งหมดเลย
นะก่อนอื่นก็ดูดมาทั้งหมดทุกหน้าแล้วก็ save ไว้ก่อนนะ
กดตัวนี้นะครับ เขาคงไม่อยากรู้
แต่คือบางคนที่ดูในวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะคิดว่าโปรแกรมของนานี่เป็นโปรแกรมแปลกใหม่จริงๆไม่ใช่นะ
เทพ
หน้าจอมีปัญหาเรื่องลายเส้นกับสีนิดหน่อยนะฮะ
ซื้อลายเส้นมาครับ
ไม่ได้แบบว่าไปทำการก๊อปปี้นะ
อันนี้เป็นลายเส้นแท้
ตีตารางไว้
สำหรับทีมแข่งเหรอไอ้มอส
ลายเส้นแท้สำหรับทีมแข่งครับ
มีทีมน้าทีมเดียวนี่แหละที่ใช้เลย
ของคนอื่นถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็ดับไปแล้วเนี่ยแต่นี้ยังมี นี่เราดูดมาเสร็จ
อันนี้โอ้ยอันนี้จูนดีด้วยจูนไวด้วย
ไม่ค้างเลย
ไม่ค้างเลยอ่ะ
บันทึกก่อนครับ
ครับ โหลดมาเสร็จแล้วก็ save นะครับก่อนจะได้จูนนะครับ
Okay.
ทำไมรุ่นนี้ลบไม่ได้ครับ
ระหว่าง
ครับ
รอก็มาดูล้อก่อนนะครับ
แล้ว เอาครับ
คันนี้ใช้ล้อหน้า 1.1 เลยนะครับ
นี่ไงอยู่นี่นะ
เป็น MT นะครับ
ไปเอาสูบมาเติมลมนั่น
ล้อหลังเป็น 1.6
เอานี่ได้หัวเติมลมเราก็ได้เนี่ยลากสายมาเติม
18 นะครับ
ดูหัวเติมลมนี่
อ้าว
รวบเขาครับ
นี่นะครับ
เพราะว่ามันเสียใช่ไหมครับ
ได้
อันนี้18
ครับ
นี่
คันนี้ลูกค้าจากประเทศไหนครับนะ
อินเดียฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์
เดี๋ยววันนี้ จะได้ฟังเสียงนะครับเวลาที่จะติดเครื่องยนต์นะครับก็ อยากให้น้องๆลดเสียงลำโพงลงนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ลำโพงจะแตกนะครับ
อยู่ในกล่องเก็บ
นี่นะครับ calibrate คันเร่งให้เสร็จก่อนนะครับ
เท่าเดิม
เอาละครับพี่มอส calibrate คันเร่งเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คันเร่งก็อยู่ที่00 แล้วนะครับ
ร้อยแล้วนะครับ 00 นะครับ
ก็
ต้องไปตัดวาล์วแล้วเขาไม่มีกิน มันได้แค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละ
พร้อมที่จะทำการจูนแล้วนะ ตอนนี้น้ำมันเดินเบาก็ใช้อยู่ระหว่าง
30
30 แล้วก็ 3.5 หรือ 3 millisec นะครับมึงถาม
เอารอบเท่าไหร่ดีพี่
Okay.
นายมาถามพี่ทำไม
ใช้รอบเยอะไหมครับหรือว่าไม่ตัดเลย
หมื่นเดียวพอละหมื่นพันพอละ
ครับ
ตัดบางเหอะไอ้ทิศเอ้ย เอาหมื่นแบบน้ำออกกันแหละ
ครับหมื่นพันนะครับ
แหมมันจะไม่ตัดอย่างเดียวเลยนะ
เห็นเขาไม่ชอบตัดเลยครับ
ไม่ตัดไม่แรงครับ
ไม่ตัดที่เครื่องจะไม่ตัดที่ก้านเนี่ยวะ
หัวฉีดใหญ่ก็น่าจะต้องใช้สัก28ใช่ไหมครับเดินเบา
โอ้ เดี๋ยวเราต้องตั้งเดินเบาก่อนนะดูว่ามันจะสตาร์ทติดไหม
นี่ครับ นี่เดินหอบแน่เลย
หอบไหม
หอบครับ
Okay.
ใครอยากดูวิดีโอเกี่ยวกับการหอบนะครับพิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยว จะจัดให้1 EP สำหรับใครที่แบบชอบเรื่องการจูนรถนะครับศึกษาเรื่องการจูนนะเดี๋ยวทางแฟนเพจวงร้อยตองแล้วก็จะทำวิดีโอ มาให้น้องๆชมกันนะครับพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยครับ
ติดเหมือนเดิมแล้วกัน เฮ้ย พร้อม
เพี้ย
พร้อม
บาย เข็นเข้าไปข้างในก่อนมอส
วิ่งวุ้ง วุ้ง
นี่มัน700แล้วผมคิด
นี่ครับห้องเก็บเสียงของน้า เราจะติดเครื่องกันในนี้เลย
ครับเปิดเกียร์ไปไฟเข้ายังอ่ะเปิดไฟกล่องยังอ่ะ
ตอนนี้ก็
ปั๊มติ๊กไม่ติดครับ
เตรียมติดเครื่องแล้วนะครับ
ติดครับ
Okay.
ติดแล้วเหรอ
ไปยัง
ติดแล้วครับ แสดงว่าไม่พอ รอบมัน500จะดับ 84.2
มาแล้ว
มาแล้ว
บาง
บางเชียบมัน
เปลี่ยน
ใส่พันเลย
ต้องเปลี่ยนหัวฉีดครับ
เปลี่ยนไป
ต้องเปลี่ยนหัวฉีด
1,400
อันนี้ 40ยังไม่สะดุ้งเลย40เร่งฟอดเลยครับโอ้โหหัวฉีด
1,400ก็ได้
อาระวังนะ
ใหญ่
กลัวมันไป
แต่ตอนนี้แสบตา
แล้ว นี่
แสบตาครับตอนนี้ออกมาอพยพก่อน
เปิดในโตเลยนะ
โอ้ โอเคครับเมื่อกี้หลังจากที่เราติดเครื่องได้นะครับเรา <laughs> สำลักควันนะต้องออกไปข้างนอกสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะปรับ ค่าน้ำมันใหม่เปลี่ยนหัวฉีดนะครับจากเมื่อกี้เบอร์700เป็นเบอร์ 1,400 ครับ
Okay.
มอสลดเวลาฉีดจัง
น่าจะเหลือ 25เนาะ ต้องเหลือ25แน่ๆ
คันนี้เป้านะบอกว่าจะทำ88
ส่งงาน200
ส่งงาน200ส่ง201เหรอครับ อ๋อ ทางนั้นก็ต้องอยู่ประมาณ5ลงมานะครับ
ไม่พอเหรอครับ สวัสดีครับ ไม่พอ ครับ อันนี้มันไม่ขึ้น เมื่อกี้นี่น้าเร่งมันไม่ติด
ด้วย เอ้า let's go
เอาเลยเหรอ ได้ ฮะ
อะไรนะ
เครื่องดังน่ากลัวมากเลยนะ
โอเคนะครับน้องๆสำหรับรถตอนนี้ก็ติดเครื่องได้แล้วนะครับวัน
โบ๊ะโบ๊ะ
Okay.
นี้นะเราก็จะจบเพียงในนี้ว่านะบอกว่าดังจัด <laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอ EP ต่อไปที่สนาม
ไปต่อ
พรุ่งนี้เจอกันที่สนามคลอง14เทสเครื่องวันนี้ จูเนอร์มอสเป็นไงบ้าง
นี่จูเนอร์ก็หลอนๆหน่อยครับ
ชิวๆ
โบ้งโบ้งโบ้งไม่เคยจูนเครื่องใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ
เอาแล้ว ตกลงเป็นนี่อะไร
ไม่เคยเจอ 700 ซีซี
อันนี้เป็นที่ GPS เลขข้างใน
ใช่เหรอ
ใช่ก็ใส่เลขคาไว้เยอะเยอะกว่า มันก็ไม่ขึ้นเยอะ
ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวแจกทรงคันนี้นะก็ไปดูได้ที่วิดีโอก่อนหน้านี้ครับ
ตัวนี้ก็ใช้ได้
สำหรับ EP นี้
ตัวนี้ก็ติดเหมือนกันเนี่ย
ตอนนี้เราเอาไปจูนใหม่
เราก็จะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับไปติดตามชม EP ต่อไปนะครับ
แต่ไม่เสียนะ
test ที่สนามคลอง 14 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานวงงาน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานแฟนเพจวงล้อเอสตองนะครับวันนี้ช่างมอสเราก็เรียกว่า
ช่างมอสกับช่างเกมขอลาไปก่อนครับ
จบภารกิจนี้
จบภารกิจ
เสียงเป็นไงบ้างช่างเจมส์
นะครับ
แรงไหม
แรงแรง
ก็ไปติดตามชม EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาชม KTM Open ว่าเป็นยังไงครับ คอยชมพรุ่งนี้